นี่มีอีกตัวหนึ่งครับ สองตัว เฮ้ย หลังแรกมีสองตัวเลยครับ สามตัวครับ หลังที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้ามืดครับ พามายามดางซิ่งครับ มายามแต่เช้าแน่ มายามก่อนอันที่เขาเจ้าสิมายามรอบ หรือเขาเจ้ามายามก่อนหรือบ่ <laughs> ช่วงนี้ก็ประมาณตี 5 กว่าๆ ครับ ออกมายามแต่เช้า เดี๋ยวช่วงสายๆ เฮามีธุระครับ ไปลุ้นไปยามนำกัน สิมีปลาโดดมาค้างดางซิ่งเฮาจักโตบ่ ลุ้นซอยกันครับ มืดขนาดเลยครับ ประเดิมหลังแรกผมใส่ไว้แถวๆ นี้แหละ มีตัวปลา มีปลามาโดดอยู่บ่ อุ้ย นี่มีเห็นตัวหนึ่ง มันโดดมาทางไหนวะนี่ โอ้ มันโดดจากพุ้นขึ้นมาพี้ครับ นี่ครับ หลังแรกมีหนึ่งแต้ม โอ้ย สอง สองครับ นี่ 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 โอ้ อาจจะมืดๆ แหน่จักหน่อย เดี๋ยวเปิดแฟลชให้เบิ่งกัน นี่ครับ สองแต้มหลังแรก นี่ตัวหนึ่ง อยู่นี่ อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับ สองตัว เฮ้ย หลังแรกมีสองตัวเลยครับ พาลุ้นกันต่อครับ หลังที่สองที่สาม หลังที่สองที่สามนี่ใส่อยู่คันเดียวกันเลยครับ โอ้ย แนมมาเห็นปลานอนโคโลเลย โอ้โห กองไอเล่ครับ ใส่คันเดียวกัน เพราะว่ามันกว้างแฮงครับ นี่ ไอ้คันไถนามันกว้างครับ ใส่คันเดียวกันเลย นี่ครับ นี่ เฮ้ย สามตัวครับ หลังที่สอง หลังที่สามอยู่ฝั่งนี้ หลังที่สามอยู่ฝั่งนี้ก็เห็นกองไอเล่ครับ ปอด หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้สี่ตัวครับ กองไอเล่คือกันครับ มีความรู้สึกว่าได้ยินปลาบืน โอ้ นี่ครับ ปลามันบืนนี่ อันนี้บ่โดดเข้าดางซิ่งครับ แต่ว่ามันบืน <laughs> มันบืนมาทางไหนบ่ครับ เก็บปลาบืนอีกตัวหนึ่งครับ ยามมาสามหลังครับ <laughs> ได้บักหลายแล้ว ไปลุ้นกันหลังที่ 4 ครับ หลังนี้น้ำใส่น้ำบ่ไหลครับ เบิ่งเด้อ สิมีตัวโดดบ่ โอ้ บ่มีปลาครับ อันนี้ใส่ว่ามันสิโดด บ่มีตัวโดดครับ น้ำมันบ่ไหล อีกหลังหนึ่งครับ หลังที่ 5 ครับ ที่ใส่แบบน้ำบ่ไหลครับ กะบ่มีปลาโดดคือกัน ลุ้นกันต่อครับ หลังที่ 6 ครับ สิมีตัวมีแต้มไหม หลังนี้น้ำก็บ่ไหลวะนี่ หลังนี้น้ำก็บ่ไหลครับ บ่มีตัวคือกัน หลังที่ 7 ครับ หลังนี้น้ำไหลพอลิดๆ นี่แหละครับ เบิ่งดู มีตัวบ่ มีครับหลังนี้ เห็นสองตัว บ่ใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวขอเก็บมันครับ หลังที่ 8 ครับ แถวๆ นี้ละ เบิ่งดู มีตัวโดดอยู่บ่ แนมมาเห็นขาวๆ สองสามตัวครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สามตัวครับ หลังที่ 8 ยามไปแปดหลังแล้วครับ ได้หลายเติบ มาลุ้นกันหลังที่ 9 ครับ สิมีโตมีแต้มไหม หลังที่ 9 นี่ โอ้ ปลานี่คือบ่โดดวะ มันมีปลามาท่ออยู่นี่เด้อ แต่เขาเจ้าใส่ลอบครับ มาใส่ไว้หน้าลอบเขาเจ้า แต่บ่มีปลาโดดเสยเลย ยามมาเก้าหลังแล้วครับ ลุ้นกันต่อ หลังที่ 10 หลังที่ 10 นี่ก็บ่มีหยังครับ สงสัยน้ำหลายโพดครับ หรือปลามันออกได้วะ มันมีฟองเลย มันหย่อนลงพื้นแล้วมันปลามันออกได้บ่วะ นี่ไหม มีคราบขาวๆ คือปลามันมาถืกแล้วมันเต้นออกได้บ่วะ <laughs> สนีใส่ต่ำโพดครับ หลังที่ 11 นี่กะบ่มีหยังครับ ตรงนี้สงสัยหกโพด ปลาบ่เที่ยวครับ ยามมา 11 หลังครับ ตรงนี้ใส่ไปสี่หลังเลยครับ ใส่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หลังนั้นแนมบ่มีปลาครับ หลังนี้แนมก็บ่มีปลา สงสัยใส่น้ำมันหลายโพดครับ ปลาเลยบ่ค่อยโดดปานใด อาจจะเป็นน้ำหลายนะ หลังนี้เด้ หลังนี้ โอ้ ใส่ต่ำโพดบ่หลังนี้ ครับ ด่างหย่อนลงพื้น ปลาโดดออกได้บ่วะ ดางหย่อนลงน้ำแล้วบ่ถืกปลา บ่มีปลา แต่ว่า อุ้ย โอ้ย ตกน้ำ บ้าเอ้ย นี่ครับ มาเบิ่งหลังนี่ตกงามเลย โอ้ย ตกน้ำ นี่ครับนี่ ตกงามเลย มีไซส์งามๆ อยู่ครับ สี่หลัง ถืกหลังเดียว ยามเสร็จเรียบร้อยครับ ผลงานดางซิ่ง ถือว่าหมาน แต่ว่าดางเหี่ยผืนหนึ่ง <laughs> โอ้ย ยังเซ็งเลยครับ จักน่าที่คนลักเอาครับ บ่เห็นผืนหนึ่ง ใส่ไว้ 16 ผืน หายผืนหนึ่งครับ เพราะว่าตอนที่ใส่หั่นบ่ได้จำหม่องใส่ จำแค่ว่าคันนาที่เจ้าของย่างไปนะครับ หายอันหนึ่ง ยังเซ็งเลย มื้อนี้ก็เมื่อยละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ดางเหี่ยหลังหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับ ผลงานดางซิ่งเช้านี้ก็ยังหมานคือเก่าครับ